เอ้ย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 สำเร็จไหมสำเร็จไหม นี่
Kate and Angie TV
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก็เห็นว่าพี่เคทอยู่ในห้องน้ำนะคะ คืออะไร วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสไลม์นี่นะคะ สไลม์ห่อน้ำนะคะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
เมื่อกี้พี่เคทเพิ่งลองทำคือมันเจ๋งมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะพี่เคทกำลังเอาสไลม์ออกมานี่มันเป็นสีแบบไหนคะพี่เคทว้าว
เป็นเหมือน เป็นมีที่บุกๆอะไรประมาณนี้
มุกมีใสๆด้วยแล้วพี่เคทจะทำยังไงคะลูก
ให้เพื่อนนะคะทำนี้ถ้าใครอยากทำตามนะคะทำแบบนี้นะคะแผ่ๆแล้วก็ทำนี้ค่ะ
แผ่ๆฮะจริงไง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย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 ได้ได้ได้ เฮ้ย
แป๊บนึงนะคะ
ได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหมอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วพี่เคท
อุ้ยแตกอย่าใหม่อย่าใหม่ค่ะอย่าใหม่
ได้ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
พี่เคทที่เมื่อกี้พี่เคททำบอลใหญ่มากเลย
เพิ่งหัดทำนะคะลองดูใหม่เดี๋ยวพี่เคททำให้ดูใหม่นะคะ สำเร็จพี่เคททำสำเร็จแล้วดูซิดูซิดูซิเป็นยังไงลูก
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูสิสายอุ้ย อุดสิลูกอุดลูก เอาใหม่
เดี๋ยวรอตอนพี่เคททำเสร็จนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
อุ้ยใสอ่ะแต่มันจะแตกไหมลูกว้าย
แตกกระเซ็น
แองจี้ เอ๊ะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราลองอีกสีหนึ่งนะคะ
ขอ ได้ค่ะ
นี่นะคะเราจะลองเป็นสีม่วงแตกกากเพชรนะคะ
พี่เกดลองทำดูใหม่นะคะ ลองทำได้หลายรอบดูว่าจะสำเร็จไหมนะคะ
มันจะได้อยู่แบบอยู่นานหรือเปล่านะคะเรา เมื่อกี้ก็สำเร็จนะคะ
แต่ว่ามันแตกเร็วไปนิดนึงใช่ไหมลูกค่อยๆเปิดน้ำค่อยๆพอนี่ ค่อยๆค่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ เอ้ยสำเร็จแล้วเย
นี่นะคะ
้
แม่ดึงอันนี้ค่ะ
เฮ้ย เอ้ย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 สำเร็จไหมสำเร็จไหม นี่
เอ้ยเมื่อกี้พี่เคทเปลี่ยนสีนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่แน่ใจว่ามันต่างกันหรือเปล่าแต่พี่เคทลองเปลี่ยนเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ถ้าได้ก็คือได้นะคะรอบนี้มันก็ได้แหละแต่ว่า
อยู่ที่
มันไม่สามารถให้มันทนได้นะคะว่าแบบให้มันอยู่นานๆ
ก็ครั้งสุดท้ายทำไม่สำเร็จนะคะ
แม่ว่ามันน่าจะเกิดจากว่าเราทำได้หนเดียว
ใช่
นะ
ก็ตอนนี้นะคะพี่เคทนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปเล่นๆนะคะสนุกๆนะคะไม่ได้ แบบจริงจัง
จริงจังให้เพื่อนๆลองทำดูไหม
ใช่ค่ะแล้วก็บอกคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะว่าทำได้กี่ครั้งนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kate and Angie TV ด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs>
ฝากติดตามช่อง Kate and Angie TV นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kate and Angie TV นะคะ